โคตรยากอะแบบโรเบิร์ตไอน์สไตน์ก็น่าจะตอบไม่ถูกอะครับเพราะว่าเขาตายไปแล้วอะครับคำถามนี้สตีฟจ็อบส์ก็ตอบไม่ถูกอะ
ไม่แบบ โอ้โหจริงเหรอมันต้องยากมากๆแน่เลย
เพราะว่าเขาตายไปแล้วรู้ไหมคำถามนี้นายก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
ขอเก็บเครื่อง อ้าวทำไมอะเพื่อน
เพราะว่านายตายไปแล้ว
หรือก็มี อย่าหาเล่นอีกนะบอกเลยอย่าหาเล่น
กราบสวัสดียังไงให้ไม่สวัสดีนะครับอยู่กับผมซีโร่ทูนะครับวันนี้อยู่กับช่วง กูไม่มีคลิปจะลง <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนก๊อปช่องใครมาหรือเปล่า
คุณคุ้นไหมเนี่ยคำพูด
<laughs> ได้แรงบันดาลใจแล้วกันอ่ะพูดว่าแรงบันดาลใจก็แล้วกันนะว่าไปเอาไปเอาชื่อคลิปมาจากสกิททีวีนะอ่ะเกริ่นไว้ก่อนแล้วแล้วกันเดี๋ยวก็มีคนบอกว่าก๊อปกูก็ก๊อปจริงๆแหละยอมรับเลยล่ะเออ ก็ช่วงนี้ก็เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวเอ้ยทุยเกี่ยวกับถามแล้วตอบนะครับอืมเราได้ตกลงกันแล้วว่าผมจะเป็นฝ่ายถามคนเดียวนะครับเขาพอดีเขาแบบสมองแบบ สมองแบบ สมองปลาซิวอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 
เป็นสมองปลาซิวครับเขาไม่กล้าถามอะครับอ่าวันนี้ก็เริ่มคำถามคำคำถามแรกเลยแล้วกันตอนนี้มันก็นานแล้วหนึ่งนาทีกว่าแล้วเนี่ย
โอเคโอเค ครับ
คำถามแรกนะครับเป็นคำถามเบสิกก็แล้วกันอะไรรถไฟครับ
ครับ ครับ ฮะ
อะไรรถไฟ
อะไรรถไฟนี่คือคำถามเหรอครับ
ใช่ครับเป็นคำถามที่เบสิกมากครับสมัยตอนเด็กมันถามกันเยอะมากครับ
อะไรรถไฟ
ใช่ครับ
อ่าอะไรรถไฟ อะไรวะก็รถไฟแหละครับ
ไม่ครับไม่ครับ
อะไรรถไฟงั้นเหรอ
เออ
ก็รถไฟนั่นแหละครับ
มันจะรถไฟยังไงครับ
ก็มันรถไฟก็คือคำถามว่าอะไรคือรถไฟมันก็คือรถไฟมันก็มีผลก็
โอ้เห็นไหมคุณนะสมองปลาซิว
คุณชักจะกวนตีน
ยอมไหมเอายอมไหม
ยอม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 ได้ยอมแล้วกันฮะ
น้ำ น้ำเอิญ
น้ำมันเกี่ยวอะไร
เอา อะไรรถไฟไง
อะไรรถไฟ น้ำและน้ำมันเกี่ยวอะไร
เอาไปรถไฟไง
สัตว์ โอ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
้ เข้าใจแค่นั้นเข้าใจ
<laughs>
อย่าหาเล่นอีกนะครับมุกนี้อย่าหาเล่นอีกนะครับ อย่าหาเล่นอีกนะครับ เป็นมุกที่ทำให้ผมงงมาก
งงสิครับผมคุณคุณแบบสมองปลาซิวอะสมองช้าเกินนะครับอืม เอาคำถามที่สองก็แล้วกันคำถามที่สองอะ
อันนี้ก็ โอเคโอเค
เครื่องบินกับรถไฟถ้าชนกันจะเกิดอะไรขึ้น
ระเบิดดิ
<laughs>
โอ้ระเบิดดิ เฮ้ยตอนนั้น
ผิดผิดผิด ผิด
อ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ดิรถไฟกับไอ้นี่เออเครื่องบินนี่ต้องสูงเออแล้วรถไฟก็อยู่ตั้งต่ำแล้วมันจะชนกันได้ไง
ใช่นั่นคือคำตอบไงก็เป็นไปไม่ได้
อ้าวเราเราตอบถูกใช่ไหมเนี่ยอืม
ใช่
เราก็บอกไฟเนี่ย
ทีแรกนึกว่าจะตอบไปถูกแล้วเนี่ยอู้คุณก็มี ไอ คิว ขึ้นมานิดหน่อยนะเนี่ย
แน่นอนผมนี่แบบเออโตไว้นี่ผมอาจจะด็อกเตอร์เลยก็ได้
อืมทำไมคุณถึงเรียกว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับผมคิดว่าคุณจะตอบว่าระเบิดต่อไปนะครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นระเบิดแหละแต่คิดไปคิดมาเอ๊ะรถไฟเฮียอะไรไปชนกับเครื่องบินวะเครื่องบินก็อยู่ตั้งสูงรถไฟก็อยู่ตั้งต่ำผมก็งงนะ เป็นคำถามที่ทำให้ผมแบบ เออคิดหนักอยู่เพราะว่าไอ้คำถามแรกมันคิดหนักนะคำถามที่สองนี่เออรู้สึกว่าคำถามที่สองเนี่ย basic กว่าคำถามที่หนึ่งอีกนะ
เอาล่ะ
นี่ง่ายกว่าเออมียากกว่านี้ไหมผมอยากเจอ
เอายากกว่านี้ล่ะอ่า อะไรเกิดก่อนกบ
เขียด อ้าวผมพูดผิดตรงไหนลูกออสเหรอ อะไรเขียดของผม
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไอเขียดเขียดนี่เนี่ยเออ
ตอบ <laughs> แบบตอบมั่นใจมากครับข้อนี้โอ้โหแบบ โอ้คุณก็เกินไป
ผมแบบ ไม่พอดีไอคิวผมแบบมันล้นฟ้าผมเลยแบบตอบได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่คำถามแค่นี้ผมผ่านมาหมดแล้ว
รอ
เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเพื่อนผมคุณไม่รู้จักหรอกอืม
ไม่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 
เอาแบบนี้
เออ อันอันนี้คิดออกละอะไรไปวัด
ฮะ
อะไรไปวัด
พระมั้งเราดิคนดิ
ทำไมคนไปวัดว่าไม่ใช่โอ้คนจะไปวัดได้ไง
เอาแล้วอะไรไปวัด
ไม้บรรทัด
เอ้าทำไมถึงไม่เป็นไม้บรรทัดล่ะครับ
ก็ก็เอาไปวัดไง
คุณรู้จักกำปั้นของผมไหมครับ
ที่จริงตอบตลับเมตรก็ถูกนะโอ้คุณนี่แบบ โอ้โห
ไม่พอดีผม จะสมองช้านิดนึงเพราะว่าผมกำลังใช้สมองอันแบบอันแบบรวดเร็วผมเพิ่งไปแบบคุยกับไอ้นี่มาไงคุยกับศาสตราจารย์ดับเบิลดอที่ออสเตรเลีย แล้วผมก็เพิ่งกลับ
ดับเบิลดออยู่อะดับเบิลดอเขาอาศัยอยู่ที่ วอลเกนฮอกเกิด เขาไม่ได้อยู่ที่
ฮะ
<laughs> เล่นว่าวต้องเล่นในสถานที่ใด
ห้องนอน
ผิดครับ
อ้าว ผมพูดถูกแล้วนะ
ไม่ครับยอมเปล่าครับ
ยอมก็ได้ครับ
เล่นสถานที่กว้างๆครับ
เอาผมพูดผิดอะไรหรือคนหรือคนไปเล่นว่าวที่ หน้าหน้าไอ้ที่
ผมไปเล่นว่าวอยู่ที่สนามโรงเรียนนะครับ
หน้า ไม่ไม่ไม่ผมเล่นว่าว
ไม่ครับเราเราไม่ใช่คำถามแบบนั้นครับเราถามว่าเราจะเล่นว่าวที่ไหนครับไม่ใช่เล่นแบบเล่นว่าว
มันก็ผิดหรือเปล่าผมก็พูดถูกนี่ผมก็เล่นว่าว
ไม่ครับ ว่าวบ้านคุณเล่นในห้องนอนเหรอครับ โอ้โห
แน่นอน
แน่นอน <laughs> คุณเล่นกับมดเหรอครับ
คุณไม่รู้อะไร ระดับผมเนี่ย
ไม่ใช่มดครับอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
ก่อนอะไร
อะไรเอ่ยก่อนอะไร
ใช่ใช่ใช่
อะไรเอ่ยก่อนอะไรก็อะดิเออก็อะก่อน
เอ้ย
เออ
โอ
แน่น้อน
แบบไอคิวคุณนี่สุดยอดเลยนะครับอืมแบบโอ้โห
ไม่ต้องชมนะผมเนี่ย
คิดว่าคำถามนี้มันยากนะเนี่ย เออ
อืม
คำถามต่อไปครับบอสแปลว่าอะไรครับ
ฮะแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
<laughs> นึกว่าจะตอบไม่ได้ อะไรที่หน้าตาเหมือนคนแต่พันธุกรรมเป็นควายครับ
จะไม่ผิดคนที่ชื่อว่า นี่นาอืมไม่เล่นดีกว่ามุกนี่อันตราย
ลุงแถวบ้านก็แล้วกันนะนะ
คุณคุณ ไม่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 
นะ
ไอไอ
จังหวัดอะไรไปไม่ถึง
ฮะจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดอะไรไปไม่ถึง
จังหวัด จังหวัดอะไรวะจังหวัดอะไรดีนะไปไม่ถึงจังหวัดอะไรดีวะไป อันนี้ผมยอมแล้วกัน
อ่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ยอมสินะ นั่นก็คือ
ยอม
จังหวัดเลยครับ
โอ้บ้านเกิดพ่อกูเลย
เออใช่เลยเลยเลยไปไม่ถึงไงเลยไปไม่ถึงไง
โอ้ยเหี้ยเหมือนความรักความเหมือนความรักผมความรักผมกับแฟนที่ไปไม่ถึง
เออใช่ไม่ถึงฝั่งไฟอะ แล้วภาคอะไร
ไฟฟัง ไปกับ
ภาคอะไรเทพที่สุด
ภาคอะไรวะ ภาคเหนือ
ผิดครับ
เอาภาคอะไรเทพที่สุดก็เหนือดิ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ยอด
โอ้มันตะวันออกไงตะวันออก เฉียงเหนือ
เออยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเหนือก็ตะวันออกเนี่ย
มันต้องมีเฉียงเหนือด้วยนะมันมันจะถึงเทพกว่าเพราะว่าเฉียงเหนือไง
อยาก ทำไมเหนือมันก็เหนือสุดแล้วไม่ใช่เหรอเฉียงเหนือมาจากไหนอีกมันต้องเป็นเหนืออีกเหรอ
อ๋อไม่มีตะวันออกเฉียงเหนือเหรอ
ไม่มีครับบ้านผมไม่มีมีแต่เหนืออย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอ มาคำถามนี้แบบใกล้จะคลิปมันยาวเกินไปแล้วคำถามนี้แบบโคตรยากอะแบบโรเบิร์ตไอน์สไตน์ก็น่าจะตอบไม่ถูกอะครับเพราะว่าเขาตายไปแล้วอะครับ
ใช่ เฮ้ย โรเบิร์ตโอ้โหเฮียแล้วผมทำไมไม่ตายโรเบิร์ตไอตายเพื่อนผมเองคุณไม่รู้เหรอ
แบบรู้ไหมอัน สตีฟจ็อบคำถามนี้สตีฟจ็อบก็ตอบไม่ถูกอะ
โอ้โหจริงเหรอ มันต้องยากมากๆแน่แหละ
เพราะว่าเขาตายไปแล้ว
ขอเก็บขอเก็บเครื่องมือ
รู้ไหมคำถามนี้นายก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
เอ้าทำไมอะเพื่อน
เพราะว่านายตายไปแล้ว
นี้ก็มี อย่าหาเล่นอีกนะบอกเลยอย่าหาเล่น
มาเข้าสู่คำถามที่โคตรยากในคลิปนี้นะครับพร้อมยัง
ยากมากๆพร้อมครับ
พร้อมยังพร้อมยัง ปลาอะไรตัวเล็กที่สุด
ปลาซิว
ไอสัตว์แม่งรู้คำตอบแล้วแม่งโอ้คุณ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 แกล้งโง่ก็ได้ครับ คุณแม่งรู้คำตอบนี้แล้วโอ้คุณแบบขี้ขลาดว่ะ
เอ้า
โอ้
ไม่ไม่ไม่ ผมว่าก็เป็นปลาซิวนะ
ทำไมถึงว่าปลาซิว
ก็บ้านของผมตอนนั้นผมจับกระปลาเล็กกับปลาซิว
ไม่ไม่ไม่คำถามนี้ผมเคยถามคุณนะครับคุณอย่าโกหกคนดูครับผมนึกว่าถามแบบถามเยอะๆแล้วคุณจะงงไงคุณยิ่งสมองแบบสมองอันไส้เดียนอยู่ได้ ผมก็นึกว่าคุณจะงง
สมองเร็ว
แบบโคตรดูถูกคนไหนเฮียบูลลี่เปล่าเนี่ยกู
โอ้
โดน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 บอกว่าบูลลี่อีกช่องกูบินอีกละกูดูทรงแล้วยิ่งไม่ถึงพัน sub อยู่ด้วย คำถาม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> บูลลี่ปลาอะไรดุร้ายที่สุด
หือกูว่ากะจะหนีปลานะยังมาเจอปลาอีกนะ
คำถามยากมันต้องเกี่ยวกับปลาเว้ย
เอาไป คำที่มีนำหน้าว่าปลานี่ชิบหายหมดนะ
<laughs> เอารีบตอบคลิปมันยาวแล้วขี้เกียจตัดเว้ยเออ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณกวนตีนผมเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ปริญญาไงดุร้ายที่สุดอ่ะอู้คุณคิดลึกอ่ะ อู้แค่ปริญญาคุณไม่รู้จักหรอ
ผม คุณคุณถ้าผมตอบว่าปรากฏว่าเป็นเสือคุณอาจจะตอบว่าปรากฏเป็นสิงโตอีกก็ได้
ไม่ไม่มีปรากฏไม่มีปรากฏ ปรากฏอยู่ในน้ำปลาอะไรใหญ่ที่สุด
อาจจะหนีปลานะมาเจอปลาอีกนะ ปรากฏว่าเป็นช้างอีกเหรอ
<laughs> เอาคุณต้องตอบคุณต้องตอบ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดปลาอะไรดีวะ ปลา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  ปรากฏว่าเป็นช้างอ๋อนี่ผมต้องว่าผิด
ปลาวาฬสีน้ำเงินใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าช้างอีก เออวาฬมันนับเป็นปลาไหมวะก็
คุณ
ปลาวาฬอ่ะเออไม่รู้ว่ะมันนับเป็นปลาไหมวะปลาเออแล้วหรือว่าเขาวัด
คุณ งั้นเดี๋ยว
ว่าเป็นวาฬเฉยๆวะ
เดี๋ยว คุณกวนตีนผมบ่อยแล้วนะ
กวนตีนอะไรครับก็ปลาวาฬไง
โอเคก็ได้ก็ได้ได้ปลาวาฬปลาวาฬ
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
อ่าปลาอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬปลาเจลาเออนี่ก็ไม่เอาอันนี้ผมยอมอ่ะ
แฮ่ ปลาวาฬชุบแป้งทอด
จบจบแล้วจบแล้ว
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
หม้อทอดปลาวาฬชุบแป้งทอดอ๋อ
ผิดครับ
อะไรครับ
น้ำมันทอดปลาวาฬชุบแป้งทอด
เอาไปโอเคโอเค
อะไรใหญ่กว่าน้ำมันทอดปลาวาฬชุบแป้งทอด
อะไรใหญ่กว่าเพราะว่ารถขนปลาวาฬชุบแป้งทอด
ไม่ครับนั่นก็คือกระทะทอดปลาวาฬชุบแป้งทอด อะไรใหญ่กว่ากระทะปลาวาฬชุบแป้งทอดครับ
อืมอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอดว่าเตาแก๊สครับเตาแก๊ส
ไม่เตาแก๊สมันเล็กกว่าขยะเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ขยะดิกระทะนั่นก็คือห้องทอดปลาวาฬชุบแป้งทอดครับ
เอาไปเล่นที่บ้านนะครับ
อะไรใหญ่กว่าห้องเอ้าโอ้ มันวางสายไว้ทุกคน ฮัลโหล
ครับ
คุณ
ว่าไงครับ
คุณหนีทำไมยังไม่จบครับเหลืออีกประมาณห้าคำถามครับ
เดี๋ยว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 ไม่ไม่พอดีนี่บ้านบ้านผมฝนตกครับแล้วไฟไหม้ด้วยครับ
ไม่ครับ ไม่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 เกี่ยวครับตะกี้มันดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไปเลยนะครับตะกี้เราไปหมวดปลาวาฬจบแล้วใช่ไหม
ใช่
ปลาอะไรนำมาหมกอร่อยที่สุด
โอ้ยังไม่จบกับปลาเหรอคุณ โอเคปลาแอบครับแอบปลาเลยอะ
ปลาที่หมกสามารถหมกได้นะครับปลาซิวครับคุณเคยได้ยินคำว่าหมกปลาซิวหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับผมเคยแต่หมกปลาร้าครับ
ปลาอะไร
น้ำ หมาปลายังไม่อยู่ทำหมดเลยไม่งออกจากตระกูลเลย
ปลาอะไรทำให้หมางงครับ
ปลาอะไรนะปลาประหยัดครับ
ไม่ครับคำตอบก็คือนะครับ
ครับ
ปลาซิว
อย่าหาเล่นนะครับผมบอกเลยอย่าหาเล่นคนคนคนตอบคำถามนี่ต้องนั่งงงกับกับผู้คำ
อ๋อ
ที่ไม่เว้น
ก็หมาหมาอะไรงงไงปลาอะไรหมางงไง
วอลเลียมทั้งหมด อ่าอีกคำถามอีกคำถามว่ามาปลากูว่าต้องเอาปลาอีกแน่นอน
ไม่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 เอาปลาก็ได้ไม่เอาปลาก็ได้
กูว่าปลาเนี่ยเชื่อ กูว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีปลา
เริ่มหัวร้อนเลยเริ่มหัวหัวร้อนยัง
ไม่ไม่ไม่เซอร์ไอแซคนิวตันสอนให้ผมว่าเป็นใจเย็นเอาไว้
อ๋อ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้าอืม
เออโมโหคือบ้าใช่ไหมชะนีต้องการอะไร
ยิ่งโกรธ โง่ ต้องการผัว
ครับถูกครับคำถามสุดท้ายผมแถมให้ก็แล้วกันเพื่ออีกสักหน่อยจะปิดคลิปละเราจะมาอยู่กับปลาเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตอน
เราเป็นอะไรกับปลาปะ
คุณแค้นในป่าปลา
ปลาอะไรควายงงครับ
ฮะปลาเลยนะ
ปลาปลาอะไรควายงงครับ
ปลาซิว
อืมผิดครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาวาน เอางงดิงงดิ
เหี้ยเหี้ย โอเคได้ ได้ ได้ พรุ่งนี้เจอคำถามของผมแน่อ่าก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะผมส
ไม่ยังไม่ปิดคลิปครับผมแค่ถามคุณว่าคำถามส่วนมากก็มีแต่คำถามโง่ๆใช่ไหม
ใช่โง่ๆทั้งนั้นเลยเช่นปลาเนี่ย
อ่า แบบเหมือนควายควายก็ยังตอบไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมมันคำถามมันโง่เกินเนี่ยควายหมาหมูควายหรือหมาอะไรก็ตอบไม่ได้ตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองอย่างเงี้ยก็ตอบไม่ได้ใช่ไหม
อืม คุณด่าครับ คุณด่าคำถามหรือด่าผม
ไม่ ไม่ได้ด่าเปรียบเทียบไงว่ามันคำถามมันโง่เกินแบบหมูหมากาไก่ก็ตอบไม่ได้หรือควายตัวหนึ่งก็ตอบไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
รู้ไหมทำไมมันตอบไม่ได้
ทำไมครับ
เพราะว่ามีแต่ควายเท่านั้นที่สื่อสารกับควายรู้เรื่องครับภาษาเหนือคำว่าชักชวนทำยังไงพูดเป็นภาษาเหนือดิ
พี่ตู่ เจิญพ่อแม่พี่น้องมาร่วมทำบุญสังฆทานครับ
ไม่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 ใช่ทำบุญไม่ใช่ทำบุญเอาคอดีๆมันจะได้ปิดคลิปเนี่ยสี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ยในในวิดีโออะเร็ว
วัด โอ้ ขอคือผู้คนมาช่วยกดไลค์กดติดตามกินเด้อครับบ่มีหยังกินแล้วช่วงนี้
ๆเว้าดังๆเว้าดังๆเว้าดังๆ
ขอให้ มีคนมาติดตามเยอะๆนะครับผมก็บ่ไหวแล้วตอนนี้กับคำถามพายๆบ่ฮู้
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดใครที่กดแล้วก็อย่ากดอีกนะครับมันจะเป็น unsub นะครับ นั่นก็คืออย่าลืมกด Subscribe นั่นเองนะใครสำหรับใครที่ยังไม่กดนะครับก็
ถ้าคุณถูกใจก็ เหมือนเรา
สำหรับใครที่ชอบนั่นกูมาพูดอีกแล้วนะ กราบสวัสดีเออขอลายังไงให้ไม่ลานะครับก็ bye bye เจอกันคลิปใหม่ โย
เอ้ยเดี๋ยว